มันน่าจะออกไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้โห
หมูเอาไปเอาไปตัวเนี้ย อุ๊ยโคตรน่ารักเลย
หัวมันติดกับไอ้กิ่งไม้นะครับท่านผู้ชมดู
ปาด
มันติดกับง่ามพอดีนะครับ เพราะว่าแม่มันช่วยไม่ได้นะครับ ผมได้ยินเสียง 2-3 วันแล้วนะหานะ
หลายมือแล้ว
มันร้องแบบนี้นะ สวัสดีครับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูหมาจรจัดนะครับท่านผู้ชมที่เป็นหมาที่คลอดลูก อยู่ในป่าตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็มันเป็นป่านะครับ แต่ว่าไม่ใช่หมาเลี้ยงนะครับ น่าจะเป็นหมาจรจัดที่จะมาคลอดลูกไว้นะครับท่านผู้ชมก็ผมก็จะเอา ข้าวนะครับ ไปให้หมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูว่า หมาของเราจะ มีกี่ตัวนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยไปเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงร้องนะครับท่านผู้ชมก็เป็นหมาที่อยู่เนี่ยในป่า ข้างในเนี่ยครับ แต่ว่ามันมีแต่ดงหนามนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปถึงหรือเปล่าครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับท่านผู้ชมก็ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะไปตัด ใบตองกล้วยนะครับ เอาไปลองข้าวให้ หมากินนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นตัวนะครับว่ามีกี่ตัวครับโอเคครับเราตามไปดูครับ ตอนนี้เราก็ได้ใบตองกล้วยแล้วครับ เราจะเอาไปลองข้าวให้หมากินนะครับ ว่าหมาของเราจะมีกี่ตัวครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปเลยครับโอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงหมา นี่ครับ อยู่ข้างในครับ แต่ว่าผมไม่เคยเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมได้ยินเสียงหลายวันแล้ว แต่ผม ไม่กล้าเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นป่ารกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปตามดูนะครับ ว่าผมจะเจอตัวไหมครับ แต่ได้ยินเสียงตัวอยู่ครับ ผมจะเอาข้าวแล้วก็ไปลองให้เขากินนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตามไปดูครับโอเคตามไปเลยครับ ไปเลยมาเลย นี่ได้ยินเสียงร้องครับท่านผู้ชม เขาทางไหนวะ คือหกเขาวะ
โอ้ยมันมีบ่อน้ำนี่ครับ
เข้าได้ผม
<coughs> จัก เห็นบ่
แม่นไปไหน อ๋อ หัวมันติด เดี๋ยวเอากล้องมาเลยก่อน
อ๋อว่าแล้วมันฮ้องไรบัดนี้
นี่ครับท่านผู้ชม หัวมันติดกับไอ้กิ่งไม้นะท่านผู้ชมนี่ มันร้องนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปช่วยหมาตัวนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชม หัวมันติดกับ ง่ามไม้นะครับ
อุ้ยน่ารักว่ะ
หัวมันติดกับง่ามไม้นะครับท่านผู้ชม นี่หัวมันติดนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่หัวมันติดนะครับ มันน่าจะออกไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้โห
เออ หมู เอาไป เอาไปตัวเนี้ย อุ๊ย โคตรน่ารักเลย
หัวมันติดกับไอ้กิ่งไม้นะครับท่านผู้ชมดู
ป๊าด
มันติดกับง่ามพอดีนะครับ เพราะว่าแม่มันช่วยไม่ได้นะครับ ผมได้ยินเสียง 2-3 วันแล้วนะ หานะ มันร้องแบบนี้นะ มันน่าจะกำลังดื้อนะ โอ้ย ตัวกำลังสวยเลย
มันบ่ทันหย่านมเลยบัดนี้
ดูนี่ ป๊าด มันทันหย่านมอยู่
บักแพนด้า
เออ มันฮ้อง
อู้ย
มีกี่ตัววะเนี่ย
สามตัว
นู่นตัวพุ่นอีกตัวหนึ่ง หลายตัวอยู่
เอาไปเลี้ยงตอนนี้มันสิรอดอยู่บ่มึง
เดี๋ยว
เป็นไดล่ะบัดนี้ ป๊าด
นี่ครับท่านผู้ชม ตัวสวยมากครับท่านผู้ชมดู
โอ้
มีประมาณห้าตัวมั้ง ห้าตัว โอเคครับ เดี๋ยวเอาเขามา เดี๋ยวเราจะเอาข้าวมาให้มันกินนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอาข้าวมาให้มันกินนะครับท่านผู้ชม มันร้องนะครับ ว่าอยู่ข้างห้องคักแท้ว่ะ
แม่มันย้านคนแน่เลย
เออ แม่มันย้านคน เดี๋ยวเอาข้าวมาให้กินครับ แต่ว่ามันยังไม่กินนะครับ เราก็จะเอาข้าวมาให้แม่มันกินครับ เพราะว่าจะได้มีนมให้ลูกกินนะครับ เพราะว่าตัวแบบนี้เขายังกินข้าวยังไม่เป็นครับท่านผู้ชมเนี่ย แต่เราก็จะเอาข้าวให้ เอาให้แม่กินนะครับ เพราะว่าแม่เขาหายังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ หัวมันเข้าตรงนี้นะครับ มันออกไม่ได้นะครับ แม่มันก็ช่วยไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยมันเข้าร่องนี้พอดี แม่มันก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าแม่ไอหมานี่มัน คือมันจับไม่ได้นะครับ หมาตัวนั้น คือมันจับถ่างไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องมีคนช่วยนะครับ เพราะว่ามันติด ตัวนั้นอ้วนกว่าเพื่อนเลย ตัวที่ติดเมื่อกี้ น่าจะดื้อนะครับท่านผู้ชม น่าจะดื้อ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวให้มันกิน เอาข้าวให้แม่มันกินครับ แล้วก็เดี๋ยวแม่มันก็จะมากินข้าว แล้วก็จะให้นมลูกนะครับ เพราะว่ามันยังกินข้าวไม่ได้ครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ